รู้หรือไม่ว่ากระบองเพชรที่หน้าตาแสนน่ารัก กลม ไร้หนาม รูปร่างแปลกจากกระบองเพชรสายพันธุ์อื่น ที่สามารถพบเจอได้ตามตลาดนัดบ้านเรา ที่จริงแล้วนั้น เป็นสิ่งเสพติดผิดกฎหมายในสหรัฐอเมริกา พิโยตี้แคคตัสมีชื่อวิทยาศาสตร์จริงๆว่าโลโฟโฟลาวิลเลียม เจ้ากระบองเพชรชนิดนี้ ผลิตสารแอลคาลอยด์ชนิดหนึ่ง มีชื่อว่าแมสคาลิน มีฤทธิ์กระตุ้นการรับรู้ทางกายภาพ และการเห็นภาพหลอน เกิดการรับรู้ทางภาพ สี และแสงมากกว่าปกติ ทำให้ร่างกายของผู้ที่ใช้เข้าสู่ภวังค์ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะเจ้าสารแมสคาลินมันมีโครงสร้างคล้ายกับสารสื่อประสาท ชนิดโนแรพิเนฟริน จับกับตัวบนเซลล์ประสาทในตำแหน่งเดียวที่ส่งผลให้ผู้เสพมีสภาวะเคลิ้มและเป็นสุขนั่นเอง นอกจากอาการทางจิตแล้ว ในอดีตชนเผ่าอเมริกันบางเผ่า ยังใช้พืชชนิดนี้ในการแพทย์พื้นบ้าน และยังใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาอีกด้วย แต่ด้วยความที่มันมีสารเสพติด ในสหรัฐอเมริกาเอง และอีกหลายๆรัฐของเม็กซิโก รวมทั้งบางประเทศทั่วโลก มีการสั่งห้ามใช้สารแมสคาลิน ที่สกัดจากพิโยตี้ แต่ยังอนุญาตให้ชนพื้นเมือง ปลูกและเก็บเกี่ยวสำหรับใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะในโบสถ์ชาวพื้นเมืองอเมริกัน ของประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เนื่องจากมันเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดตามเรื่องราวความรู้รอบตัว สั้น กระชับ เข้าใจง่าย ได้ที่เพจ Edupluz